สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับสิพามาเฮ็ดคันสนูว่าวนะครับ คันสนูว่าวนะครับผมเนาะ ธนูว่าวนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นขนาดเมตร 80 เซนนะครับผม ตัวนี้ผมสิเหลา 80 เซนให้เบิ่งเด้อครับผมเนาะ อันขนาดอื่นก็มีครับผม เหลาไว้แล้วนะครับ นี่ เหลาเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ครับ นี่ เวลาโค้งก็ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่นะ ความแข็งก็แข็งปานกลางนะครับ อย่าแข็งหลายนะครับผมเนาะ เบิ่งครับ ไม้ที่เลือกใช้นะครับ ไม้ที่เลือกใช้นี่เป็นไม้ข้อดำๆ นะครับผม เห็นบ่ครับ เนาะ ข้อดำๆ จักหน่อยนะครับผมเนาะ อันนี้ผมเหลาไม้สดนะครับเนาะ ก็สิไปลนไฟตากแดดไว้ให้มันแห้งนะครับ จั่งสินำไปใช้นะครับผม เพราะว่าถ้าเรา <coughs> เอาไม้เป็นแบบไปใช้นี่ติดว่าวเลย ติดว่าวเลยนะครับ มันสิเฮ็ดให้แบบ ตอนแรกเราไปถ่วงมันอาจสิหนักพอดีนะ แต่พอไม้มันแห้งไปนะครับ มันสิเบาครับผม มันสิเบา บาดนี้ก็เกิดว่าว่าวเรามันพอดีแล้ว ถ้าไม้มันแห้งมาจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้ว่าวเราเบาหัวได้ เพราะว่ามันเบาลงนะครับผมเนาะ อันนี้ฝากไว้ทุกคนนะครับผมเนาะ ไม้แห้งไม้เป็นบ่ผิดนะครับผม ขอให้เราเลือกใช้ให้ถูกวิธีนะครับผม ลนไฟตากแดดให้แห้งก็ใช้ได้คือกันครับผมเนาะ นะครับ ถ้าเอาไม้แห้งเลยก็สิเฮ็ดได้เลยครับผม นี่ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวสิพาเหลาครับผม นี่นะ ไม้ก็ เราก็ผ่ามาขนาดให้พอดีนะครับผม ขนาดพอดีก็คือ เบิ่งการเลือกไม้นะครับ ก็ไม้แก่นะครับ แล้วก็ข้อนี่ครับ ผมสิเฮ็ดให้มันลงข้อพอดีนะครับ 80 เซนก็สิตัดเลย เพราะว่าตามขนาดความยาว 80 เซนเนาะ นี่ ให้มันคือกันนะครับ เวลาโค้งมันสิได้แบบสมดุลนะครับเนาะ มาเบิ่งการเหลากันนะครับ <coughs> ก็ฮองนิ้วจักหน่อยนะครับ กันบาดมือนะครับเนาะ นี่ผมก็สิถากมาให้เป็นรูปทรงซะก่อน ก็สิบ่เห็นจักหน่อย เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ตั้งกล้องบ่ดีจักหน่อยนะครับผม ถากไม้ขึ้นรูปประมาณนี้นะครับ เบิ่งความหนาไม้นะครับ แล้วก็เราก็เบิ่งความแก่ไม้นะครับ นะ เพื่อที่จะโค้ง อันนี้เราก็ต้องมาเหลาแต่งนะครับ มาเหลาแต่งเด้อครับผมเนาะ <coughs> นี่ ผมสิใช้เป็นมีดปอกนะครับ มีดปอกในการเหลา <coughs> ไม้เราบ่หนา เราก็พยายามลบคมมันครับ ลบคมแล้วนะครับ ไม้ฮอง มือฮองนะครับ <coughs> เราต้องมีแนวฮองนิ้วนะครับ เดี๋ยวมันสิบาดมือครับผม นะ นี่ ผมสิเหลาสวยๆ ลงนะครับ ถ้าเป็นคันสนูนะครับ สวยจากกลางนะครับ เพราะว่าสิ <coughs> คันน้อยคันใหญ่นะครับ เนาะ เหลาสวยๆ ลงนะครับ ถากออกนะครับ ลบเหลี่ยมนะครับ แล้วแต่เรามักนะครับ ผมสิเหลาแบบแบนนะครับ แบบแบนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สิบ่เป็นเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันสิ เวลาเล่นมันสิบ่บาดมือนะครับผม เฮ็ดเป็นเหลี่ยมก็ได้ครับ ลบคมจักหน่อย ตัวนี้นะครับ เบิ่ง เหลาฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ เราก็มาโก่งเบิ่งนะครับนะ โก่งเบิ่ง ประมาณนี้ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งครับผม เหลาทีละฝั่งนะครับ ผมสิเหลาจากกกไปปลายเด้อครับผม เหลาจากกกไปปลายก่อนนะครับ เพราะว่ามันจั่งสิช่วยให้เราเหลาง่ายนะครับ ก็สิบ่เสียรูปทรงไม้นะครับ นะ แล้วก็เฮ็ดให้เสี้ยนบาดมือเรายากนำนะครับ บาดจั่งมาค่อยแต่งฝั่งอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นเหง้านะครับ นะ เหลาๆ ครับ ซึ่งความละเอียดเราก็ใช้มีดเราขูดๆ นะครับ สิเอาเนียนส่ำใดก็ขูดไปนะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เนาะ เบิ่งความหนาไม้ก็ประมาณนี้ เราก็มาโก่งเบิ่งนะครับนะ ได้ขึ้นรูปได้พอดีนะครับนะ แล้วก็เราก็เบิ่งว่าสองฝั่งมันส่ำกันบ่ครับผม ถ้าเกิดว่ามันเท่ากันแล้วนะครับ เราก็มาบักหัว วิธีบักหัวก็ผมก็สิเฮ็ดแบบ สูตรผมก็สิเฮ็ดให้มันแหลมก่อนนะ เฮ็ดให้แหลมๆ หัวมันแหลมนะครับ มักหัวแหลมก็เฮ็ด ไผบ่มักก็บ่เฮ็ดนะครับผม นี่ครับ บักหัวปุ๊บนะครับ นี่แหลมๆ แนวนี้นะครับ แล้วก็สิมาเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เนี่ย มันได้แหลมคือกันแล้วครับผม แหลมคือกันสองฝั่ง แล้วเราก็สิบากร่อง บากร่องหม่องนี้นะครับ เพื่อที่ให้เราใส่เชือกนะครับ ให้คล้องเชือกได้นะครับ เป็นสนูอีสานนะครับ สนูว่าวอีสานนะครับ เดี๋ยวปักหัวนะครับ ผู้ใด <coughs> บักยากก็หาเครื่องมือหรือว่าอย่างเช่น เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ให้มันน้อยๆ แล้วก็เราก็เลื่อยๆ ลงไปก่อน แล้วเราจึงบากลงนะครับ จั่งเอามีดค่อยแคะๆ ลง หรือว่านะครับ หรือว่า <coughs> เราสิเอาใช้แบบลูกหมูนะครับ ลูกหมูนำหินเจียนะครับ มาใส่ใบมันจี๊ดๆ ลงไปเลยนะครับผมเนาะ นะ แล้วนะครับ ฝั่งหนึ่ง นี่ประมาณนี้ครับผม บักหัว แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ นะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เฮ็ด ผมจะสลับทางกันนะครับนะ ไผสิบักฝั่งใดก็ได้นะ แล้วแต่เราถนัดครับผมนะ แต่ว่าผมก็สิบักสลับทางกันนะครับ เพื่อที่ให้เชือกมันตกหลุดจากหม่องคล้องยากขึ้นนะครับ แต่เราอยู่คนละฝั่งนะ เวลาใบสนูเรามันบิด มันหมุนนะครับ มันก็สิได้บ่ตกจากไม้เรานะ นี่ครับ งานก็สิได้ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นบ่ นี่นะ ปึ๊บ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 นะครับ ทีนี้เราก็สิ ผู้ใดอยากลนไฟก็ไปลนนะครับ ไผอยากตากแดดให้มันแห้งก็ได้นะครับ บาดนี้ผมสิ คลิปต่อไปนะครับ ผมสิมาขึ้นคันให้เบิ่ง ก็คือเอาเชือก เอาใบมาคล้องนะครับ แล้วก็สิแกว่งให้ฟังเด้อครับผม มารอติดตามกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดใบเด้อครับผม สิเฮ็ดใบ สิพาเฮ็ดใบนะครับ มาใส่ตัวนี้แหละครับ เนาะ โอเคครับผม อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปครับผม ครับผม